ก่อนไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ไม่กด
เฮ้ยบอกให้กด
ก็บอกไม่กด
กด
ก็ไม่กดแล้วไม่กดไม่กด
ไม่กดใช่ไหมได้โดนแน่นี่
โอ๊ยไอ้โอ๊
นี่ไม่กดใช่ไหมไม่กดใช่ไหมนี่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 
ยโอ๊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 ยเอือ
นี่ครับถ้าไม่กดไลค์จะเป็นอย่างนี้นะฝากกดไลค์ก็ได้ครับ ทุกคนครับตรงนี้เขียนว่าบ้าน creeper อะไรเนี่ย
ระเบิดเวลา
ระเบิด มันระเบิดเวลามันมันร้องไง
ระเบิดเวลา
ครับตรงนี้เขียนว่าบ้านเอนเดอร์แมนตัวสูงเท่าเสาไฟฟ้าโอ้ยเราไปไหนดีเลยแล้วบ้างบ้าน creeper กับบ้านเอนเดอร์แมนครับทุกคนอืมอ๋อมันเป็นครอบครัวดิ
creeper ไป creeper creeper creeper
ปกติเขาเป็นครอบครัวปะอ๋อ
creeper ไป
งั้นทุกคนครับคอมเมนต์มาใต้คลิปว่าถ้าไปได้หนึ่งครอบครัวอยากจะไปครอบครัว creeper หรือครอบครัวเอนเดอร์แมนนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะไปบ้าน creeper ก่อนแล้วกันนะครับ
ไปพี่
เฮ้ย
อะไรพี่เฮ้ย
อะไรวะตรงนั้นอะ
บ้านเขาพังเขาเผลอระเบิดเอง
เฮ้ยเล่นเห็น creeper ตรงนั้นด้วยเห็นปะมัน creeper กำลังสร้างอยู่เลยนะนะเห็นนิดนึงอะ
ไหน เพราะว่าเขาน่าจะเกิดสงครามพี่แล้วก็ระเบิดกันเองตาย
เออ เออทุกคนครับผมว่าบ้าน creeper น่าจะพังดูดิมีคนตอบว่าเนี่ย creeper สร้างบ้านอย่างไรมาตอนนี้
น่าจะเกิดสงคราม
เออผมว่าผมว่าเราไปเอนเดอร์แมนกันก่อนดีกว่าเพราะว่า creeper บ้านเขาพังแล้วเราไปทางไหนเอนเดอร์แมนเอนเดอร์แมนเขาไม่อยู่
ไปพี่ไป ไปไปไป นี่ไง
The End หรอเลสฮะเฮ้ยนี่ไง
นี่ไงประตูเดียน
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเอนเดอร์แมนกันเลยไป
ไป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 
อย่า อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ
กดไลค์กดไลค์กดไลค์กด subscribe
เฮ้ย ไป เราเข้าโลก The End ไปนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ครอบครัวเอนเดอร์แมนดูดิไอ้สูงเอ้ยไอ้สูงเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่จะไป Enderman พี่ดูแขนดิพี่พี่ดูแขนไม่พี่ก็สูงพี่ดูแขนดิ
วิเลส เรื่องอย่างเยอะดิ
อุ้ยเยอะโคตรเยอะไม่พี่ดูแขนดิพี่เหมือนเหมือนเหมือนมาที่ฟันเลย
มันอุบาทจังเลย ครับทุกคนเราเป็นครอบครัวเอนเดอร์แมนครับใครชอบครอบครัว
เฮ้ยพี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะให้มันเล่นอะไรอ่ะ
อุ้ยเอนเดอร์แมนยักษ์เป็ด
เฮ้ยพี่ หลังก็มีคน
เฮ้ย
เต็มเลย
สวัสดีครับเป็ดเฮ้ยเป็ดเป็ดเป็ด
สวัสดีครับ
เป็ดเป็ด
เป็ด
เอ้าคุณก็เป็ด
อ๋อเหรอ
แต่ผมเตี้ยกว่า
นี่เออเฮ้ย
อ้าว
โอ้โห
เฮ้ยมี Enderman มาใหม่
เอาไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับเอาผมเป็นน้องใหม่ฝากฝากฝากด้วยนะครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับครับมามามาเดี๋ยวผมพาทัวร์
คือผมมาเที่ยวไอ้นี่
โอ้โห
มีคนเหรอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปจะ Enderman warp ได้ไหมครับเนี่ย
ดี นะเออเดี๋ยวคุณมาไป
warp ได้ดิ warp ได้นี่นี่
อุ้ย
เออคุณคุณขอบ้างขอบ้างขอบ้างอยากได้อยากได้อยากได้อ่ะ
นี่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  เอาไป
เอนเดอร์แมนต้องใช้ Ender Pearl warp ด้วยเหรอทำไมให้น้อยจัง
เออ
ใช่
อ่ะฮึบ
ฮะมีแค่เนี้ยมีจำกัด
โอ้ย เอ้าคุณเป็นเอนเดอร์แมนแบบมันมันปั๊มมันปั๊มเพิ่มไม่ได้เหรอ
แล้วทำไงให้สูงเหมือนคุณครับผมผมคิดคอน่ะ
ไม่ได้ เออกินนมเยอะ
อ๋อกินนมเยอะๆเหรอ
คุณคุณสูงเท่าไหร่ครับสูงกี่เมตร
ๆเออประมาณสามเมตรได้อะ
ถ้าเราสูงเท่าไหร่วะพี่
แล้วแป๊บนึงครับแล้วคุณสูงเท่าไหร่ครับ
สองเมตร
สองเมตรผมผมว่าไม่น่าไม่ผมว่าไม่น่าใช่นะผมว่าคุณไม่น่าใช่สองเมตรนะครับคุณอาจจะ
เราน่าจะ อะไรวะ ไม่เมตรสอง
เอา
ทำไม
เมตรครึ่ง
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ไอคนนั้นน่าจะเมตรเมตรครึ่ง
เมตรครึ่ง
สองเมตร
เมตรครึ่งเมตรครึ่งมันร้อยห้าสิบนะครับผม
เมตรครึ่ง
มาสองเมตรแล้ว
ดู ดูยังไงก็เมตรครึ่งเออทำไมวะเนี่ยเตี้ยเอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยไอ้ไอ้สูงตายแหละ
ใจเย็นครับ
เออทำไมอ่ะทำไม
เฮ้ย
เจ๊
เออทำไมอ่ะ
ก็สูงอ่ะทำไมอ่ะไอเตี้ย
เออ
พี่ภาคนี้ภาค
เลส
สูงแบบนี้ไม่ได้
ระยะเลยพี่
เรา
ดิสูงแบบ
เรา
ที่เตี้ยกับ
นี้ไม่
สอง
สองคนนั้น
ได้ดิ
เมตรแล้ว
วายวายวาย
เออ
โอ้ย
อ่าพี่ครับพี่ครับเองครับ
เดี๋ยวนะครับใจเย็นครับ ผมผมสองคนเตี้ยกว่าครับ
โอ้สูงชิบหายเลยครับ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรครับ
โอ้โห
ครับ
แต่นี่เตี้ยว่ะ
โอ้ย โอ้ย
อ้าวไอ้นี่
เอา
โอ้ย
อุ้ย
เตี้ยทำไมวะ
โอ้ย
โอ้ยไอ้ไอ้
เออเออ
กู
เออเออ
เป็ด
ผมติดคอครับ
เออ ไปกันเลยครับ
โอเคโอเคไปไปไป
อย่าอย่าตีกันครับเออมีมีอะไรให้ผมทำไหมครับ
โอ้ยตัวอะไรมา
โอ้ยเฮ้ยคน
เอออย่าไปมองหน้าคนที่นี่นะเขาไม่ค่อยชอบ
อ๋ออ๋ออ๋อเหรอ
อ๋อห้าม
เท่าไหร่
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
มองหน้าห้ามมองหน้าห้ามมองหน้าห้ามมองหน้าว่ะ
ได้ได้ได้
คนที่นี่เขาแบบว่าไม่รู้จักกันห้ามมองหน้านะ
ถ้าถ้ามองหน้าไปครับใส่เลยไหม
ครับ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 เฮ้ยมี
เขาจะใส่เลยแหละ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
โอ้โห
อ๋ออันนี้บ่อน้ำ
เดเดเอนเดอร์แมนว่ายน้ำเลยครับ
ไม่ตายเหรอครับ
เออว่ายได้ว่ายได้ว่ายได้ว่าว่ายแล้วไหนๆก็มาแล้ว
อืม
ฮะ
พอดีว่าช่วงเนี้ยแบบว่ายน้ำไม่ค่อยได้อะเห็นเห็นไหมเพชรข้างล่าง
โอ้โห เวลาผมมองผมต้องมองแบบคอกับอะไรนะครับ
เออเวลาคุยก็เงยหน้าหน่อย
อะไรนะครับ
คือคือช่วงเนี้ยคือพวกเราอะทำเพชรตกอะเห็นไหมเห็นเพชรใต้น้ำไหม
แล้วคุณทำตกไปใต้น้ำทำไมวะได้ไงครับ
มันหล่นน่ะ
อ่ะได้ไง
พี่
ก็จะให้ช่วยหน่อยเอ้ยอีกคนนึงลงมาอีกคนนึงลงมา
พี่นอน
โอ้ยเฮ้ยแป๊บนึงครับคุณอึ๊บ
พี่นอน
เอาด้วย
พี่นอน
เฮ้ยเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วยรอแป๊บนึงคุณครับ
พี่นอนลงไม่ได้พี่ผมกลัวความสูง
เฮ้ยมีสระว่ายน้ำด้วยเฮ้ยเอนเดอร์แมนเราถ้าเราว่ายน้ำเราจะเจ็บไหมเนี่ย
พี่อยู่ไหน
เจ็บไปเจ็บ
อยู่นี่อยู่นี่
โอ๊ย
กลัวความสูงของเลส
โอ๊ยพี่พี่พี่
อ่า
เอื้อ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 
โอเค ไหนไหนไหนอย่าเพิ่งคุณอย่าเพิ่งลงไป
ครับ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 
เอื้อเอื้อ
นี่นี่
ครับครับ
เอื้อเอื้อ
ที่ผมอยากให้ช่วยก็คือนี่ฝากขุดเพชรใต้น้ำมาให้หน่อย
เอา
ใช่หรอ
เออได้เลยครับเฮ้ยเลสเลสเลสไฟเลยเดี๋ยวก็อยู่น้ำแล้วเลสอยู่ไหน
ทำไมไม่พูดเองอะ อะไรพี่พี่โยนมาดิ
อยู่ไหนวะ ไป เดี๋ยวอยู่ไปแล้วโอเคเดี๋ยวผมโดดลงน้ำขุดเพชรมันจะเจ็บไหมเนี่ยเจ็บไหมเนี่ย
เอื้อ เอื้อ
หุ้ยไม่เจ็บ โอ้โห
พี่แต่ว่าเราหายใจนานได้ไม่นานนะ
ขุดเป็นชาติโอ้ยคุณเฮ้ยเราเราต้องช่วยกันขุดใช่ไหมครับเนี่ย
มามาเดี๋ยวช่วยขุดเดี๋ยวช่วยขุด
โอ้ยเพิ่งขุด เพิ่งขุดใหม่เฮ้ยมีอะไรดีๆออกแล้ว
พอดีว่าพอดีว่าตัวเองสูงเกินอ่ะหัวหัวแบบเลยน้ำอ่ะยัง
เออเอออ๋อคุณยังรอดอยู่เหรอ
หายใจได้อยู่ใช่ใช่แต่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
อ่า
มันจะมีคนเตี้ยคนแถวเนี้ย
ยโอ้ย
เอาไหนครับ
โห
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
ตัวเองสูงมากมาก
อ๋อใจเย็นครับ
เอออย่าอย่าอย่าจริงครับ
ทำไมอะก็สูงอ่ะ
โอ้ยไม่ใช่กูครับ
อ่าเลี้ยวคุณไปเลี้ยวคุณไป
เอ้ย อีอีอีสูงเท่ากัน เฮ้ยไป เอากูบอก
อย่าตี
พี่เลิกอยู่ดีจะทำงานเว้ย
<laughs> เออเขาขุดกันหมดเลยผมยังไม่ได้ขุดเลยขอขุดบ้าง
เอาเอาหมดเอาหมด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 แล้วครับ
เออเออผมผมขุดให้แล้วมานี่มานี่มานี่
โอ้ย
อะไร
ขึ้นไปข้างบนก่อน
เลสไม่ทำงานเลย
แล้วพี่อะตีผมทำไม
ไม่ทำไมเลสเดี๋ยวจะขุดพอมันก็ขุดแล้วมันก็ฟังเลสอย่า
เอ้าไอ้เป็ดนี่
อะ
โอ้ย
อะไรครับใจเย็นครับ
ไหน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 ผมขอเพชรหน่อยเอ้ยเอาไปเลยก็ได้ผมให้
ผมได้ เฮ้ยจริงเหรอ
อ้าว
ของขวัญไงเป็นของขวัญเอาไปเลยก็ได้
โอ
อ๋อขอบคุณค้รับ
แล้วขุดได้กี่อันเลส
สี่อันไงให้ไปแล้วเมื่อกี้
ไม่เชื่อไม่เชื่อมีไหมในตัว
เอาไปละเจอกัน
ผมมีหกอันครับผมขุดได้อีกคนหนึ่งเขาไม่ขุดครับ
อ๋อเออแล้วก็ไม่ต้องเอา
ไม่ใช่ครับผมพูดไปแล้วครับ
ไม่ขุดอะไรไม่ขุดก็ต้องมีเพชรในตัวดิอ่ะเดี๋ยวโยนโยนโยน
เออมีมีอะไรให้ทำต่อไหมครับไม่มีอะไรให้ทำเลยใช่ไหมครับ
อืมก็ไม่มีอะไรนะเดินเล่นก็ได้แถวนี้อ่ะ
เออ เออไม่เดินครับกลับแล้วครับ
อ่านั้นขอบคุณครับ
เออแล้วก็อย่าไปมองหน้าเอเดอร์แมนตัวอื่นนะ
ถ้าผมมองหน้าคุณผมคือผมก็ต้องมองแบบคอเกือบหักอ่ะสูง
ไอพี่
อ่านะเดี๋ยวก้มลงไปอ่ะก้ม
เออ
เอ้ยพี่เดี๋ยวจะวางคาพิโรธนะพี่เขาจะข้างข้างนะเขาข้างนะพี่มองหน้าเขาอะ
อ๋อเดี๋ยวโดนแบบเมื่อกี้เออไป
พี่พี่ลองมองหน้าผมดิ
แล้วคุณชื่ออะไรครับ
พี่มองหน้าผมอะ
เออฉันชื่อว่าเอเดมี่
เอเดมี่นี่คุณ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 เตี้ยเมื่อกี้ไม่ไม่ไม่ใช่คุณนะหมายถึงเลสอะ
พี่ พี่ก็เท่าผมอะ
อ๋อเหรอนั้นแบบ
คุณคุณชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไร
คนนี้น่าจะชื่อเตี้ยนะ
เฮ้ยแล้วพี่ชื่ออะไร
เอ้าไอ้นี่
เฮ้ย
พี่ชื่ออะไร
เอ้ยยังไงอะยังไงอะมาดิ
ไปตีกันนี่ทั้งวันเลยเหรอวะ
มา
ยังไงอะ
เอาไปเออพี่
ทำร้ายอ่ะทำร้ายคนอื่น
ไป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 
มาดิ
อ่ะมาทำร้ายคนสูงกูก็
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับไปหมู่บ้านคิปเปอร์นะครับทุกคนไป
โหดูทำตัวสิ
ไปไป เออตอนนี้ครับเราไปครอบครัวเอนเดอร์แมนมาแล้วต่อไปไปคิปเปอร์เมื่อกี้เขาสร้างบ้านพังบ้านตอนนี้เสร็จยัง
อืม อืมเดี๋ยวเรามา
เฮ้ย ดีแล้วขึ้นแล้วว่าเลสไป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 โอเคครับทุกคนเราจะไปบ้านคริปเปอร์กันเถอะครอบครัวที่นี่อาจจะแบบระเบิดตุ้มตามตุ้มตามหน่อยนะครับทุกคนนี่ไงแล้วเลสไปอู้
ไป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  รอด้วยพี่
ไอไอเขียวเอ้ย
เฮ้ย
ทำไม
อะไรอ่ะ
ทำไมไอเขียว
พี่มีเรื่องเหรออย่าอย่าอย่ายุ่งนะ
อ๋อเขียวมั้งโอ้ยแทนที่จะบอกว่าเขียวเหมือนกันโอเคเรามาอุ้ยที่ที่เห็นแล้วน่ากินว่ะเลส
อ๋อ เอ้ยพี่ไม่ใช่
ว้าว เอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ
อู้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พวกคุณชื่ออะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับ
ดีครับ
อ่าผมชื่อบุ้มบ้าม
เฮ้ยทำไม
อะไรนะบุ้มบ้ามคุณอะ
อันเนี้ย
ใช่ครับ
ชื่อบอมครับ
ชื่อบอมเราเราต้องชื่อแบบระเบิดระเบิดหน่อยผมผมชื่อตูมครับผมไม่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 ใช่ไม่ใช่เลสเดี๋ยวเลสคือตูมใหญ่นะแบบตูมแบบตูมดังๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเป็นแบบ
ผมชื่อตามครับ ฮะ เอ้ยเออเออเออ
อะไร
ตูม
แต่แต่
ของมันวะ
ตูมเล็กๆเออสวัสดีครับผมชื่อ ตูม
เอ่อผมชื่อ
โอมครับ
คืออันนี้อันนี้
อ๋อโอ
อ่า
ครับผมครับผมเวลาคุณเรียกคุณต้องเรียกว่าคุณตูมแบบนี้นะครับโอเคนะ
เคฮะ โอเคครับคุณ
โอมครับ
เขา
อ่าช่างมันเถอะครับเดี๋ยวผมมีอะไรจะให้ดูนิดนึงเนาะตามมาตามมาเนี่ย
อะไรอ่ะ
ยังไงยังไง
อันนี้จะเป็นบ้านของผมอันนี้จะเป็นบ้านพักของพวกเรานะของคี
เอ
โอ้บ้านคริปเปอร์
เปอร์ทุกคนอยู่ในนี้
อ่าครับครับ
นะครับ
โอ้มีชั้นสองด้วยขอดูหนะครับ
แล้วก็นี่ครับผม อ่าใช่
เฮ้ยเตียงสามคนผมนอนได้ปะ
นอนได้ครับตามสบายเลย
เย้เย้แล้วพวกคุณนอนไหนสองเตียงนี้เหรอ
ก็ตรงนี้แหละครับ
นั้นแล้วแล้วอีกคนหนึ่งอะ
ผมมานอนด้วย
แล้วเตรียมยังไงล่ะครับ
อ่า
ฮะ
นอนพื้นไหมครับ
โอเคครับเอาไว้ผมนอนหน้าบ้านก็ได้ครับผมนอนหน้าบ้านก็ได้
อีกเตียงหนึ่งไม่มีนะเลส เอ้ ย
เออผมมีงานให้พวกคุณช่วยหน่อยมานี่มานี่
อืมไม่มีเตียงให้กูยังให้กูทำงานอีก
อ่ะอ่ะ
เออฮะฮะอะไรนะอะไรนะ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
เดี๋ยวเขาระเบิดทำไง
เอออย่าบ่น
ยังไงครับอันนี้คืออะไรอ่ะปืนใหญ่อะไรอ่ะ
อ่าเห็นบ้านยังไงไหมครับผมอยากจะให้พวกคุณอ่ะอ่าระเบิดบ้านนันทิ้งครับ
อ๋อ
โอ้เรื่องระเบิดที่ผมชอบเลยครับ
เฮ้ยพี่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 ไปกดดิพี่ไปกดดิ
เออผมผมขอลองนะผมขอ
ผมผมพุ่ง ผมพุ่งผมพุ่งเอง
รอเลยครับอันนี้คือปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองไซโคเจ็ตอาร์มสตรองรุ่นใหม่ล่าสุดของเราครับ
พี่
ได้ครับ
ขอขอขออีกรอบครับขออีกรอบ
กดดิพี่กดดิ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 
ทวนชื่ออีกรอบครับ
ปืนใหญ่นีโอเจ็ตอาร์มสตรองไซโคเจ็ตอาร์มสตรอง
ไม่ได้พี่ไม่เหมือนเดิมเดี๋ยวไม่เหมือนเดิม
อ่ากดนะ
กดพี่กดกดกด
ไปเฮ้ยมันจะพุ่งไปไหนอะคุณ ไปไหน โอ้ยเลส อ่ะ ทำไม creeper โดนระเบิดไม่เป็นไรครับหรือว่ามันไม่เป็นไรอยู่แล้ว
ไม่
สักครู่นะครับ
ทำไมจะพุ่ง โอ้ยเลส อุ้ยคุณ
พี่มันไม่เห็นถึงเลย
อ่า
เฮ้ยผมผมผม
มานี่มาลองอีกรอบครับมาลองอีกรอบ
ไม่ไม่ไม่เรานี่ไงเลสเราลงหลายรอบมันจะมีรอบเดี๋ยวผมกดบ้าง
อะไรวะ อ๋อ
ผมกดเองเผื่อติดเอ้ยเลสออกมันมันเสียแรงอันนี้แบบแรงระเบิดอะเข้าใจไหมระเบิดไปไม่ถึงบ้านโอเค
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
กด ไหนดูซิดูซิ เฮ้ยนี่ไงถึงอู้
เอ
เลยพี่เลย
อ้าวเลยเหรอ
เลย
เลยใช่ไหมครับอ่ะ
เลย
เลย
งั้นลองลองลองอีกรอบครับลองอีกรอบ
อ้าวไป ถึงไหมถึงไหม ต้องถึงหรือป่ะ ฮึบ
โอ้โหต่ำ
มันไม่ถึง
อีกนิดเดียวครับ
ไปหน่อยครับผม
อ่ะ
อีกนิดเดียว
โอ้จะถึงไหมเนี่ยอ่ะเลสลองกดดิเลสเลส
อาจจะอาจจะเป็นผมนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่งครับ
อ่า
มันมันสามารถปรับความแรงปืนใหญ่ได้ครับ
อ่าคุณปรับเลยครับ อ้าวอันนี้ใครกดน่ะ
สุดท้ายสุดท้ายคุณก็กดเองอยู่ดีป่ะ
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโคตรสวยเลสเลสกดดิเลสเลสแล้วกด
เดี๋ยวผมเองครับผมเองครับผมเองครับตัวตัวเปิดเองครับเปิดวางไฟครับ
เออ ฮึบ
นี่
อุ้ยอุ้ยขอขอขอบ้างขอบ้างอุ้ยมันว่ะมันว่ะมันว่ะ
นี่ นี่เอาเอาดิเอาดิ
มันว่ะมันว่ะ เอาให้แหลก
เอาเอาอีกเอาอีกครับเอาอีกครับเอาอีกครับ
โอ้อันนั้นคือบ้านใครครับบ้านมนุษย์เหรอ
อ่า ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันครับ
ขอด้วยนะครับขอด้วยครับครับครับ
โอ้อู้เอาให้เละเอาให้เละเอาให้เละ เออเอาอีกเอาอีกโอ้โหไอ้เละกดมันแล้วอ่ะ
เอาครับเอาอีกครับเอาอีกครับ เอาครับเอาครับครับ
เฮ้ย เฮ้ยขอบ้างขอบ้างขอกดบ้าง
อ่าพอพอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับ
ไม่บ้ามันยังไม่พังครับมันยังเหลือหลังคาอยู่เอาให้
เอ้ยพอพอพอ
อ๋อครับปืนใหญ่จะพังก่อนครับ
เอาเลยครับผมไม่แคร์ครับ
ปืนใหญ่มันจะรวนก่อนครับ
ไม่ไม่ไม่กด ไม่ครับไม่รู้ครับไม่รู้แต่ผมกดครับ
เอ้ย
เฮ้ยแปลก เออเออผมว่าพอเถอะเออเออเลสเฮ้ย
เฮ้ยพอเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เลสอย่าโซนเอาผมขอโทษแทนเลสด้วยนะครับ ขอโทษแทนเลสครับอุ้ย
โอ้ย
เออ
พอเลยพี่
ขอขอโทษด้วยนะครับขอโทษแทนเลสด้วยเอ้า
เอ้ยใครมัน
โอ้
ใครกดไอ้นี้ของเขาเดี๋ยวมันพัง
กด
ขอโทษครับขอโทษขอโทษ
อ่าโอ้โหมันมันเป็นหลุมเลยอ่ะอ่า
โอ้อันนี้คือสลัดใช่ไหมครับ
เออสะใจว่ะมันว่ะอ่ะต่อไปคืออะไรครับ
เออก็เสร็จแล้วครับอันต่อไปผมอยากจะให้คุณทำอุโมงค์หน่อยครับขุดถ้ำอ่ะ
อุโมงค์เหรอ
ตรงไหน งูไหนครับ
เอาทีทีจากไหนครับ
ก็
เนี่ยเหรอ
คุณคุณก็ใช้ตัวเองสิ
ก็เนี่ยแหละครับเต็มเลย
ใช่ตัวเองเหรอครับผมก็ตายเลยครับเป็นบ้าปะเนี่ย
แล้วผมใช้ตัวเองผมก็ตายสิ
ไม่ตายครับไม่ตาย
ไม่ตายเหรอครับ
เออไม่ตายผมเล่นมาค้ามาเป็นปีนะครับ
ใช่ครับ
นี่นี่นี่คุณตามมานี่ตามมานี่
อ่าอ่า แป๊บนึงครับอ่ะแล้วผมต้องขุดเป็นอุโมงค์เหรอเอาตรงไหนครับเอาตรงไหนครับ
ใช่อ่า
นะครับตรงนี้ตรงนี้ครับตรงนี้
เนี่ย นี่ครับลงหลุมมาเลย
อ่าลงหลุมเฮ้ยอย่าระเบิดผมนะเว้ยแล้วไงต่อครับ
ไม่ระเบิดนี่แล้วคุณก็ขยายอุโมงค์ครับหน้าที่ของคุณมีแค่นั้นแหละ
เลส
ใช่ครับ
เลส เลสเลส
ฮะ
มานี่มานี่มานี่เขาให้เราจุดระเบิด
อ่าอ่าเออ
เลยไปเอาทีนทีมาเยอะเดี๋ยวเราแอบจุดระเบิดบ้านพวกนี้ไง
เออโอเคเอาดิ
เพราะก่อนหน้านี้เห็นเหมือนบ้านเขาจะพังไงเขาจะได้ซ่อมอีก
อ๋อนี่คือเราคิด
เออ เออเออใช่ขอขอทีนทีเพิ่มหน่อยนะครับ ขอทีนทีเพิ่มหน่อย
อ่ะได้ครับได้ครับ
แล้วพวกคุณทำอะไร
ครับเชิญเลยครับ
ฮะ
พวกคุณจะวางทีทีอ๋อแต่งเนาะ
อ๋อมันเป็นการตกแต่งครับคือพวกเราชอบ
ครับ
ที เอ็น ที มากเลยมันสวยงาม
เฮ้ยไปไป
อ๋อ
วางใต้ถ้ำตรงนี้เลยเอาให้หมดนะระเบิดบ้านพวกนี้ไม่ได้เขาคือพวกเขาซ่อมได้เว้ยพวกเขาซ่อมได้ใช่ไหม
อ่าได้ ใช่ใช่ใช่
อ่า โอเคโอเคครับทุกคนเราจะวางอย่างนี้อย่างนี้
กดเลยพี่
ฮะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวพวกเราตายเขาวางด้านบน ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอ่าตอนนี้ผมกำลังจุดถ้ำให้นะครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับ
ขอเออ
ไหน อย่าให้มันโดนข้างบนนะครับเพราะว่าผมเพิ่งซ่อมบ้านไป
ใช่ใช่อ่ะพวกคุณลองลงไปดูเช็คงานหน่อยนะครับ
อ่าได้ครับได้ครับไหนไหนไหน
นี่ครับด้านล่าง
อ่าแล้วเพื่อนผมหายไปไหนเนี่ย
เลขึ้นมาเลส
ผมมีผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
ไหนอ่ะ
เออก็ตอน
ไหนพวก
พี่จุดเลยพี่จุดเลย
นี้นะครับ
คุณลองคุณลองลงไปเช็คดิครับ
จุดเลยจุดเลย
โอเคฮะโอเคโอ
โอ
จุดเลย
เคโอเคเฮ้ย
เคครับ
จุดจุดจุดไป
เฮ้ยเฮ้ยปิดทำไมปิดทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยช่วยไปทำอะไร
เลสจุด
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลส
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่ในนี้ผมอยู่ในนี้
เดี๋ยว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 
ไป
อย่าอย่าหยุดหยุด
ไปแล้วเว้ย
ผมอยู่ในนี้เดี๋ยว
หยุดหยุด
เลส
เฮ้ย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 
เอ้ยอ้อ อ้อ เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เลสเลสอยู่ไหนโอ้โห อะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ย
คุณทำอะไรบ้านพวกผมเนี่ย
เอา เอาก็คุณบอกให้จุดทำมา
เฮ้ยบ้ามาเลย
ใช่ครับ
ก็คุณบอกให้จุด
ไม่ก็ผมมองอยู่ไม่อยากให้ตัวข้างบน
ใช่
คุณวางทีนทีด้านบนผมไม่ผิดนะ
โอ
ครับผมไม่ผิดครับ
้
โอ้
รับผิดชอบเลยคุณซ่อมบ้านเลยซ่อมบ้านซ่อมบ้าน
อ่าเร็ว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 มามามาซ่อมมามาซ่อมก็
ไปไปซ่อมบ้านเลยไปซ่อมบ้านเลย
บิดอะไรไม่มีอะไรอะไร
บ้าแล้วไปแล้ว
เดี๋ยว
อะไรอะไร
เว้ยไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลย
เดินหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว
เอออะไรอะไร
ไปซ่อมเว้ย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 
เฮ้ยกลับมากลับมา
นะครับนะครับ
ไปซ่อมเว้ย
เออ
นะครับนะครับนะครับ
ครับหลังจากที่เราไปบ้านคริปเปอร์มาครับ เลยดูอีกรอบหนึ่งน่ะพวกเขานั่งซ่อมอยู่เขาอาจจะนั่งซ่อมอยู่นะไม่รู้ว่าเขาซ่อมกันอยู่หรือเปล่านะโอเคเป็นไงบ้างครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดติดตามกดดิ่งให้ด้วยนะอย่าลืมคอมเมนต์นะว่าชอบครอบครัวคริปเปอร์หรือครอบครัวเอนเดอร์แมนหรือชอบครอบครัวไหนชอบครอบครัวคริปเปอร์นะ
ครับ เดี๋ยว ครับ ครับ
ครอบครัวคิปเปอร์เหมือนกันพี่
ครับผมอะ เพราะว่ามันเออมันมันนั่นแหละครับผมโอเคทุกคนชอบครอบครัวไหนคอมเมนต์มาใต้คลิปอยากให้ทำครอบครัวอะไรคอมเมนต์มาเลยนะบ๊ายบาย
มันมันดี ครับผมบ๊ายบายหาบ๊ายบายบ๊ายบาย